บทที่ สิบเอ็ด ผู้หญิง บ๊อบทหารที่หน้ากากมีรอยบากได้นำอาหารมาให้เหล่าผู้หญิง บ๊อบเข็นรถเข็นผ่านผู้หญิงท้อง ที่ดูเหมือนว่าเธอกำลังปลูกผัก บางห้องที่บ๊อบเอาอาหารไปให้ก็กำลังเลี้ยงลูก บางห้อง อืม น่าจะดูมะเขือเผากัน ดูเหมือนว่าเจริโคแห่งนี้จะแบ่งโซนระหว่างชายกับหญิง โดยผู้ชายจะถูกขังเพื่อให้กินเนื้อเอเลี่ยน ส่วนผู้หญิงจะถูกขังเพื่อให้กำเนิดเด็ก จนมาถึงห้องของลิลลี่ ลิลลี่ได้ทักทายบ๊อบและชวนให้เข้ามาข้างใน พร้อมกับโชว์งานศิลปะให้ดู โอ้โห แม่งโคตร cool เลย ฉันเรียกมันว่าเทพแห่งหนองบึง ฉันพยายามถ่ายทอดความรู้สึกของสถานที่นี้ด้วยดินเหนียว ผมที่เห็นนั่นก็เป็นของจริง ฉันแอบเอามาจากข้างห้องน่ะ เป็นไง สวยไหม นี่มึงคิดว่ามึงปั้นเฟอร์บี้อยู่ไงโธ่ ทั้งคู่ได้คุยกัน ลิลลี่ได้ถามถึงแผลบนใบหน้าของบ๊อบ ก่อนที่เราจะรู้อะไร ออสการ์ก็โผล่เข้ามา และขอให้บ๊อบออกไป บ๊อบจับแขนออสการ์แล้วพูดว่า นายคือผู้เข้าข่ายไม่สามารถมีลูกได้ ไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนี้ ฉันจะไปฟ้องลีออน เขาจะไม่ให้อภัยนายแน่ เชิญเขาเป็นคนอนุญาตฉันเอง ออสการ์ตอบ ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย ลิลลี่ได้ไล่บ๊อบออกจากห้อง ไม่เป็นไร ฉันโอเค บ๊อบเข็นอาหารออกมา เหล่าทหารที่เห็นบ๊อบก็เริ่มพูดขึ้นมา นั่นมันคนทรยศนี่ ทำไมลีออนยังเก็บคนแบบนี้ไว้ เห็นว่าจะพาผู้หญิงและเด็กบางส่วนหนี หน้าก็เลยโดนทุบ ต่อไปคงไม่กล้าหนีแล้วล่ะ น่าจะเชื่องกว่าสุนัขซะอีก ตัดภาพมาอีกที ลิลลี่กู เค โอ ไปแล้ว ลิลลี่พยายามขอโทษออสการ์ อย่าทำแบบนี้อีกนะที่รัก เดี๋ยวผมจะเตะคุณจนเมื่อยขาเอา ออสการ์ที่แค้นบ๊อบได้ชวนให้ลิลลี่ฆ่าบ๊อบ หมั่นไส้มันมานานแล้ว เรามาจัดการเขาให้เหมือนอุบัติเหตุไหม ลิลลี่ได้ห้ามออสการ์และรับปากว่าต่อไปจะไม่เข้าใกล้บ๊อบอีก ปล่อยเขาไปเถอะ โอเค ผมรักคุณ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป บทที่ สิบสอง พิธีกรรมนำโชค จอห์นในตอนนี้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ก็ได้คุยกับอีธาน ฉันกำลังคิดหาวิธีหลบหนี เช่น ถ้าเราแกล้งตาย เขาจะเปิดห้องก็ต่อเมื่อมีคนเสียชีวิต นั่นคือตอนที่เราจะหนี อืม อันนี้ได้ สภาพมึงกับกูเหมือนหัวไชโป๊ตากแดด กูว่ามันเชื่อชัวร์ อีธานได้ถามจอห์นว่าทำไมเขาเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ทำไมนายถึงไม่ยอมแพ้เลยจอห์น ฉันไม่ได้เข้มแข็ง แต่น้องสาวฉันไม่เคยยอมแพ้ ฉันที่เป็นพี่ชายของเอมม่าจะมายอมแพ้ไม่ได้ ทั้งคู่ได้คุยกันก่อนที่เราจะได้ยินเสียงสุดท้ายของอีธานก็คือคำว่าแม่ หลังจากนั้นเสียงก็จะเงียบไป จอห์นล้มลงแล้วย้อนคิดถึงตอนที่เขาและน้องสาวโดนจับ พวกนี้มันกินคน เดี๋ยวมันก็จะมากินเรา พี่ไม่คิดเลยว่าจะโดนกินจากมนุษย์ ไม่ใช่เอเลี่ยน จอห์นที่หวาดกลัวหันไปมองเอมม่าที่กำลังวิดพื้น ก่อนตุยหุ่นต้องเป๊ะโธ่อีเวน เอมม่าได้บอกกับจอห์นว่าการออกกำลังกายคือพิธีกรรมแห่งความโชคดี หนูเคยดูในหนังมา มันเป็นแบบนี้หลายเรื่อง นี่มึงดูเรื่องอะไรเนี่ย สปาร์ตันสามร้อยเหรอ ก่อนที่จะมีคนโผล่เข้ามา จอห์นขอร้องถ้าจะกินให้กินเขาก่อน ซึ่งไอ้โรคจิตก็หันมาพูดกับจอห์นว่า กับผู้หญิงเขาจะยังไม่กินหรอก เขาจะหื่นกามใส่ก่อนน่ะ รู้ปะหื่นกามอ่ะ และเขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันหื่นกามแบบว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากนั้นค่อยกิน แล้วเอมม่าก็ดึงความสนใจจากไอ้โรคจิต คิดจะทำอะไรก็ขอให้ถอดกุญแจมือออกก่อน ไอ้โรคจิตตอนแรกก็ไม่ยอมที่จะถอดให้ แต่เธอก็หว่านล้อมจนมันยอมถอดให้ แล้วเธอก็ขอให้มันเริ่มจากข้างล่างก่อน อืม ได้เลย พี่มันหื่นตัวพ่ออยู่แล้ว ขอคุยกับแมงกะพรุนน้องหน่อยนะจ๊ะ ก่อนที่จะตูม เอมม่าเอาหินทุบใส่หัว หลังจากนั้นเธอก็รีบพาจอนหนีออกมา แล้วก็ตูม เธอได้ทำการเปิดวาล์วแก๊สทำให้สถานที่ที่เธอถูกจับตัวมาระเบิด แล้วสองพี่น้องก็มานั่งพัก จอนที่คิดถึงเรื่องราวในอดีตเสร็จ เขาก็ฮึดสู้ บทที่ สิบสาม จบเขาลีออนตื่นขึ้นมาพร้อมกับออกกำลังกาย ก่อนที่เขาจะเดินมาจิบกาแฟ <laughs> ชีวิตพี่นี่แม่งโคตรชิลเลยว่ะ ผู้พันได้เข้ามาทักทายลีออน ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำให้ ลีออนได้ตอบกลับ เราต้องขอบคุณคุณและทุกคนที่ทำให้เรามาได้ไกลขนาดนี้ ตราบใดที่เรายังมีครอบครัว เราสามารถทำทุกอย่างได้ ทั้งคู่ได้พูดคุยกันก่อนที่จะมีทหารเข้ามารายงาน มีคนหนึ่งเพิ่งเสียชีวิต จอห์นที่ถูกขังก็ยังวิดพื้นด้วยแขนเพียงข้างเดียว ลีออนเดินเข้ามาทักทายบ๊อบ และตรงไปยังห้องผู้ทดลองที่เสียชีวิต ห้องนี้น่ะเหรอ ลีออนเปิดประตูห้องขังแล้วพูดขึ้นมาว่า จอห์น อีธานตายแล้ว สรุปอีธานไม่รอด คือตอนนี้ผมแอบเสียใจอยู่นะครับ เพราะว่าอีธานพยายามมีชีวิตรอดในโลกที่สิ้นหวัง แต่สุดท้ายก็เสียชีวิต ลีออนอุ้มร่างของอีธานไปที่ห้องของจอห์น เขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว เหมือนกับคนอื่นๆ จอห์นที่กำลังอึ้ง อยู่ๆก็ปรากฏภาพน้องสาวยืนอยู่ข้างเขา พี่จะต้องทำได้นะพี่ชาย เอมม่าได้พูดขึ้นมา พี่วิดพื้นแล้วใช่ไหม ดังนั้นไม่มีอะไรต้องกังวล แค่การผลักดันครั้งสุดท้าย เอมม่าพูดพร้อมชี้นิ้วไปที่ลีออน จัดการเขา พอจบประโยคแขนของลีออนก็ขาดกระเด็น ลีออนกระเด็นไปติดกำแพง จอห์นเหรอ ปรากฏภาพเอเลี่ยนยืนสองขาที่มีเขา พลังของจอห์นตื่นขึ้นมาแล้ว บทที่ สิบสี่ การตื่นรู้ ทหารรีบวิ่งไปกดสัญญาณฉุกเฉิน เรามีเหตุฉุกเฉิน สมาชิกในครอบครัวของเราหนึ่งคนตื่นขึ้นมาแล้ว เขาพังห้องขังและกำลังคลั่ง ลีออนสู้กับเขาเพียงลำพัง นี่เป็นครั้งแรกของการแหกคุกหลังจากที่มีคนตื่น ขอกำลังเสริมโดยด่วน ถ้ามึงยังไม่มากัน กูจะลาโลกแล้วนะ และอีกสิ่งหนึ่งเขาเป็นผู้เข้าข่ายที่มีเขา ลีออนพยายามเกลี้ยกล่อมจอนใจเย็นก่อนจอนนายรู้ไหมว่านายอยู่ที่ไหน จอนที่กลายร่างเป็นเอเลี่ยนดูเหมือนว่าเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ลีออนแปลงร่างแล้วเข้าไปซัดหน้าจอนจอนซัดหน้าลีออนคืน เออ ไม่ใช่หมอฟันก็ถอนฟันได้ เหล่าผู้เข้าข่ายและทหารรีบตามไปสมทบช่วยลีออน ตูมลีออนกระเด็นทะลุกำแพงโผล่มาอีกฝั่ง ทุกคนยืนอึ้งและตกตะลึงมองไปที่ร่างของลีออน บทที่สิบห้าการสังหารหมู่ทหารตกใจที่เห็นลีออนกระเด็นทะลุกำแพงมาไม่มีทางลีออนคือสมองเขายังอยู่ดีเขายังไม่ตายทหารอีกคนพูดขึ้น ฝั่งเรามีผู้เข้าข่ายถึงสี่คนเราต้องซื้อเวลาจนกว่าลีออนจะฟื้นตัว ขนาดลีออนยังอ่อนขี้ขนาดนี้พวกกูจะไปเหลืออะไร เหล่าทหารลุมยิงเข้าไปในรูของกำแพงพอเสียงกระสุนสงบลงโทมัสรีบตะโกนบอกให้ทุกคนหลบ แต่ว่าช้าเกินไป เหล่าทหารและเหลี่ยมโดนหางของจอนฟาดจนตัวขาดครึ่ง เหล่าผู้เข้าข่ายตื่นตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้าจอนเดินออกมาจากรูกำแพงโทมัสได้บอกให้โรเบิร์ตลุกขึ้นแล้วรีบถอย โรเบิร์ตมองเลียมที่ไร้ลมหายใจ ก่อนที่จะตะโกนแบบคนเสียสติเลียมตายแล้ว โรเบิร์ตโมโหแล้วก็วิ่งเข้าไปหาจอนก่อนที่จะแปลงร่างแล้วเข้าไปสู้กับจอนโทมัสพยายามห้ามแต่หางของจอนแทงทะลุหัวโรเบิร์ต